ไปละ อาจจะเป็น part สองคนมันจะมี part แรกอยู่ ก็จะแหลกนิดนึงนะทุกคน แต่เพราะว่าอัปเดตนี้มีคนเข้าเยอะมาก โอ้ยแหลกมาก ตอนนี้แหลกมาก ก็ ค่าแหลก ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ รู้ทุกคนติดตาม เป้าหมายผมแค่ห้าร้อยคน แต่ยอดพุ่งไปหนึ่งพัน อึ้งเลยอึ้ง เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ใครไม่ชินกับการแหลก ก็ให้ข้ามมาแล้ว ตัวอะไรอ่ะ โอเคนั่นกันเร็ว ปีปีโปเตโต้ เฮ้ยเอ็ม ตัวเอ็มตัวเอ็ม เข้าผิดเลนแล้วมัน เลือดสองล้านนะ ใช่เข้าผิดเลนแล้ว เข้าเลนใหม่ไปเข้าเลนใหม่ เร็วทำงานทีเลือดไม่ลดเลยเนี่ย อะไรอะเลือดไม่ลดเลย ว่าตอนนี้กูจะคว้าตัวเอ็มไว้ไม่ได้ พูดเลยพูดเลย เออเศร้า เลือดไม่ลดเลยอยากฉันเสียใจ เออเลือดตักสองล้าน อี อะไร หวังว่าตอนนี้แกจะคงคิดถูกนะตัวเอ็ม เอ็มเลือดเหลือเออเหลือล้านกว่าแน่นี่นะ เลือดเหลือล้านกว่าแล้วเนี่ยเข้าเลนเห็ดเนี่ย มาเข้าเลนนี้นี่เลนนี้หรือเลนนี้ก็ได้ แต่เลนเห็ดก็ดีนะตัวเอ็ม ที่ไปเข้าเลนองุ่นใส่องุ่นมันกา โอ้ ตัวเอ็มลงช้ามากเลยอยากตัวเอ็ม เอ็มเค จะเถิดขนาดอะไรมากมาย นี่ฉันก็ไม่ทนแล้วโว้ย ตูมหัว จะเกิดอย่างนี้พันเหรอมันมาเข้า คูคุดทุงคูคุดแทงเนี่ย ตูมรู้มันว่ามันกลา โจ เออลืมไปมะเขือเทศ มะเขือเทศ ฉันไม่ฉันมีมะเขือเทศแล้วมันก็เลย เลือดลดได้ไวมากเลย ยาตัวเอ็ม ไม่ ไม่ ยา ไม่ ไม่ ทำไม ฉันไม่ได้ตัวเอ็มเลย ฉันไม่ได้ตัวเอ็มเลยโย โย ฉันไม่ได้ตัวเอ็ม ทำไมฉันถึงไม่ได้ตัวเอ็ม โย ปะโถ ของดีๆฉันไปไหนหมดเนี่ย ไม่ตัวนี้เหรอ เอ้ย เฮ้ยจืดไม่เลยตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ พ่นเลย พ่นเลยพ่นเลยฉันชนะใจตัวเองแต่ตอน ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ พ่นเลยพ่นเลย ปิ้วปิ้วปิ้วเอ้ย พ่นเลยพ่นเลยพ่นเลย พ่นพ่นสิ โดนสิโดน เย้ ได้หรือยังวะ โอ้โอ้ yes โอ้เย้ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมนี่ ได้ไหมนี่ ไม่นี่ ฉันได้ไหมนี่ ทำไมเด็กอย่างนี้ ฉันไม่ได้ไหมนี่ อยู่โอ้ยหกเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดหกเเจ็ดหกเจ็ด นี่เขาเลยเห็ดเมียกำลังบับอยู่เลย ไปมาทำไมมาทำไมเร็ว เล่นเดิมนี่หว่า ไม่ฉันไม่อยากให้เจออยู่แล้วนี่ไอ้เห็ดชั่ว เห็ดจะมาทรยศกันอย่างนี้สิวะ ฉันชุบเลี้ยง เอ้ยตัวอะไรอีกที่กำลัง อ๋อนี่นี่ปลากระเบนน้ำจืด ฉันจะพ่นใส่ในใช่ แต่มันอ่อน ฉันจะลองแก้ใจฉันหนึ่งครั้ง เอาไม่ อย่าเป็นอย่างนี้สิ โอ้ยองุ่นเลือดมันไม่ลดเลย องุ่นเฮีย six seven โอเคได้อยู่ six seven ขอ ขออันนี้ไว้ก่อนเลย six seven ไปหรือเปล่า ล็อกไว้เลย ไอ้ six seven six seven ทำไมมันไม่เจอ six seven เซเว่นอีเลเว่น Christmas be with you a Merry Christmas be with you a Merry เฮ้ย ได้ไงวะเนี่ยโอ้ six seven อย่างกากเลย หอดคนนี้ไม่มีอีก ปฏิชัยรวม พิซซ่าพิซซ่าซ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 าพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า มันจะมีนกเขาแมวด้วย ก็ น่าจะใช่ แต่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  อีคนละเทศนะ คนละเทศไปไหนวะ ก็เจ็บไปวันเรื่อย เล่นอะไรอ่ะ ว้ากว่าพี่เป็นร้อยเหรอ ทำไมอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร เป่ามาเลยตัวอะไรไม่รู้เป่าเลยเป่าเลยพุ่งเลย เยี่ยม ตัวอะไรก็แจ๊กแต่ก็เป็นคุกแทง แต่เห็นมาจะไหน เห็นมันอย่างไร อยากรู้แค่เห็นมันมาจากไหน หรือว่ามันเป็นเมล็ดเห็ดที่ฉันซื้อไว้ตอน นั่นน่ะ เออฉันไม่อยากคิดเลยว่าจะจะมีเห็ด จะจะมีอะไรอีกเนี่ย ฉันจะมากระจายข้าว อ่ะ แม่สาวน้อยก็อาจจะช่วย เยอะตัวอะไรเนี่ย น้องดีซอมบี้ ซอมบี้วีเลเจอร์ ตัวอะไรโอ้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 ตัวนี้ตัวนี้ ไม่รู้จัก เขาลืมเห็นเสีย อันนี้ไม่ใช่ลืมที่ฉันต้องการ ใช่อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ไหนอย่างนั้นแหละ เขาเลยเล่นนอนกันตุยเลย เหี้ย ทำไมเขาไม่มีเราสักทีวะ ฉันขี้เกียจจะรอ รอรอรอ รอรอได้จะรอรอ รอ รอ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 อีกกูกดแทง กูก็แทงแล้วก็เห็ด นี่แหละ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  แต่เลือดดูเลือด เฮ็ดสู้เขาเฮ็ดสู้เขา สู้เขาเฮ็ด ว่าเฮ็ดสู้เขาให้ได้เฮ็ด เฮ็ดโง่ หนึ่ง เฮ็ด โอ้ไก่ตายแล้วเลยไม่ต้องต้องช่วยแล้ว โอ้ยแค่เลยถูก ก็เลยถูกทุกอย่างใจ ทุกคนเขาเล่น อะไรอีกวะเนี่ย ทะเลทรายเหรอหรือ การกำเนิดของแสง แสงตะเวนจ้า มันจ้าซะเหลือเกิน ปุ้ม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 ยัดใส่เห็ด ยัดใส่เห็ดตอนนี้แกต้องโตแล้วแล้วนะเห็ด จะเอาแกเข้ารวมกับโคโคแทง แกช่างกล้ายิ่งนัก เลยนะก็ก็แทงมันไม่ ตัวพึ่งถ้าไม่ใช่แก แต่จะเป็นใครเล่า ตื่นขึ้นมา อะไรก็คืออะไรก็คือ เออ ก็คือเพียง อ๋อ ใช่อย่างนั้นเลยตัวใหญ่ๆนะโมตัสสะ ใหญ่ ใหญ่มากเลยอะทุกคน ตัวใหญ่มาก ว้าตัวใหญ่มากเลยนี่แหละทำไมฉันถึงต้องเล่นจับ เพราะอัปเดตนี่มันรุนแรง เห็นไหมฉันไม่ได้ตัวเอ็มเลย ฉันเกลียดคน แต่ฉันต้องการโคโค่แทง โคโค่แทงก็มีนั่นนี่หว่า ปกติอะไรเอ็มอะไรอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร มะม่วงตาขาว มะม่วงสีเขียวเหรอ อันไหนอันไหนถือกำเนิดอันไหนหนอ อันไหนเหรอ เออเออไม่กลัวหรอกของดีไม่ใครอยากได้เท่าไหร่ ลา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 วา จิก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 เกน สตีฟลาวาชิกิลาวาติงว้าว ฟาวิดาฟจาฟัด เวลฮีฟาวิสวัสดีชี ฮีฟาวิ สวัสดี ลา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 วา ลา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 วา จิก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  เห็นสตีฟลาวาชิกิลาวาลิง ซิกเซเว่น หกเจ็ด เรื่องพูดเสีย โอ้ยโอ้ยรอดไหมเนาะ มันยังเลือดเยอะอยู่ พูดเลยไม่ให้มันขยับเลย มันเหี้ยแต่ว่าเราฉันไม่ได้เลยนะ ก็ไม่เอาอะไรวะ ตอนนี้กองทัพฉันมันจะน้อยไปเลย ซิกเซเว่น ที่ที่มันเพิ่มสต็อกอะไร มันจะไม่ใช่นี่แหละ แล้วอะไรล่ะ ไม่นะฉันไม่ได้ซิกเซเว่น ทำไมจะต้องเลือกต้องไปเข้าเทนกาก มหาปัตตภีดีไม่ดีไม่มีใครเอา อูอะอะอะอูไม่ติดสถานะเลยอูอูอะอะอู อะอะอูอูอะอู ไม่ติดสถานะเลย เต็งเด้งตุ่มเต้เต้ตุ่มตุ่มตัดตัด นี่คือเขาโคตรแทงสินะไม่ใช่อันนี้แกไม่ต้องลบก็ไม่เลย ฉันว่าเกเรียกไม่ต้องแทงแกไปตรงนี้ดีกว่า ใช่เขาก็แทงไม่ใช่ตรงนี้สิ เขาก็แทงเฮีย โอ้เฮียเอ้ยไอ้สัส ตรงนี้เลย ลงไปสิ นี่ใช่งั้นเลย แล้วเมื่อกี้กะไร อะไรที่คุณจำดิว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  เสียงอาจจะน้อยนิดนึง ทุกคนฟังออก วิวิวิทาโก กาม นี่ อันฟูงขางอมเอียงมา ความบาแล้ว มาด้วยผู้หลวงผู้ ป้าสงสการบ้าน เลย ปีปีพุเตโต พุเตโตพุเตโต เรียมเขาเล่นที่ผิด อะไรผิดอะไรถูก แกต้องรู้แล้วไหมไอ้บ้าว โอ้ย มะเขือเทศยาว อะไรวะ จะได้สิ อะไรอะ มะเขือเทศยาว อะไรอะ ตายตายตายแล้วตายแล้ว ของพุ่งกระชูด มะม่วง มะม่วงทำไมไม่มาขาย ซื้อเลยซื้อเลย เต้ยมะม่วง มะม่วงพูด มะม่วง ดาวสีทอง โอ้ไม่นะไม่มีดาวสีทองมาขาย ฉันเสียใจแล้วอะ เจ็บ ฉันเสียใจที่มีดาวสี โอ้ตกใจหมดเลย ดาวไปไหนมา เต็มเยอะแม่ นะคะโคตร เยอะเลยดีใจดีใจดีใจ ตบมือตบมือแปะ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  เอ๊ะมันเอาอะไรมา เจนเดียว อยากรู้ว่าคุณเอาอะไรมา เต็ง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  เต็ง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  โกโก้ช้าง คุณเอามาให้ฉันเยอะมากเลยนะจันดิว ฉันขอบคุณจากใจ จริง เออ ไหนขอตรวจดูเมล็ดสิ ว้าว ที่ปลูกเลย นานมากเลย โอ้น้ำน้ำทางน้ำทางน้ำ จะทำไม่เป็นไร กระดูโยโยโย สีฮ่าฮ่า สะยังมันดี วิววิว ใช่ ฉันมีด้วย ไม่รู้ว่าดีดีทางด้านนี้ ก็โหดลงไปเลยยี่สิบห้าก็โหดเลย จะ ไม่ได้แล้ว ผ่านตัดทีรอได้อยู่ เออได้เออทีอยู่ว้าวดี แต่ไม่มีอะไรมาขายเลยอ่ะ เสีย cutscene เหรอ เฮ้ย cutscene Cutscene อะไรนี่เนี่ย ไป ตัวอะไรนะ ปึ๊บปึ๊บอะไรอะ Cutscene อะไร ตูม อะไรอะ พืชใหม่เหรอ บลู คัดซีนอะไรอ่ะ เฮ้ย ตุงตุงตุงซาฮูรา โอ้ เออตุงตุงตุง มาไงอะคุณ แต่คุณเลือกที่จะมาเข้าวันนี้ตุงตุงตุง ซาฮูรา แต่ทำไมคุณอยู่แค่ระดับจับจับ ทำไมคุณไม่อยู่ระดับสูง ระดับแบบสูงสูงบูมแช่แข็ง มันจะมาไม่จากนี่ ไอ้พวกนี้ ปุ่มปุ่มบระปุ่มซิกซิกบระปุ่ม ว้ายตายแล้ว ตุงตุงตุงซาฮูรา ปกติที่คือแบบเฮ้ย ตุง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 ซาฮูรา มาทำไม ตุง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  ตุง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 ซาฮูรา ตุงตุงตุง ซาฮู ตุงตุงตุงซาฮูรา ตุงตุงตุง ตุงตุงซาฮูราเราตุงตุงตุง ตุงตุงซาฮูราตุงตุง ตุง เตเรเตระเร เตเร เตเรเร โอ้ไม่ใส่อะ เฮ้ย ต้นนี้ทำไมมันเรืองแสง ดาบเจ็ดสีกีเรืองแสง โอ้นี่ไงพ่นเลยมาเข้าเลยขอ แทงเลยนะขอแทงเลย โหดมากแต่เลือดก็เยอะไม่แพ้ใคร ตุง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  ก็ ขอ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย ตุงตุงตุง